มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ระทึกเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะไฟไหม้โรงงานรีไซเคิลขนาดใหญ่ในจังหวัดสมุทรสาครค่ะสิ่งที่เดือดร้อนก็คือชาวบ้านรอบๆค่ะต้องพากันอพยพหนีที่หนักเลยก็มีทั้งกลิ่นแล้วก็ความร้อนด้วยนะคะตอนนี้ยังไม่มีรายงานคนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่ว่ามูลค่าความเสียหายหลายล้านบาทพาคุณผู้ชมไปดูภาพสิ่งที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
ครับ
นี่คือจุดเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมที่บริษัทที่ชิซีโนไทยมารีนโปรดักต์จำกัดนะคะในตำบลบางหญ้าแพรกอำเภอเมืองสมุทรสาครเนี่ยตอนกลางคืน
อืม นี่เป็นกลุ่มควันนะ
โอ้
มหึมาเลยนะลอยขึ้นฟ้าเนี่ย
แล้วไม่ใช่เป็นควันไฟธรรมดาด้วยนะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นพลาสติกใช่ไหมคะเป็นที่รับซื้อขยะรีไซเคิลต่างๆเนี่ยผลิตเม็ดพลาสติกค่ะแล้วก็ปรากฏว่าควันมันพวยพุ่งออกมาแล้วเป็นช่วงเวลาที่คนกำลังหลับกำลังนอนกันเพราะว่ากลางดึกค่ะก่อนเที่ยงคืนเท่านั้นยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรสาครก็ได้รับแจ้งนะคะจุดเกิดเหตุตรงนี้ประกอบกิจการรับซื้อและผลิตเม็ดพลาสติกก็รีบรายงานผู้บังคับบัญชาให้ได้รับทราบแล้วก็มีการประสานรถน้ำดับเพลิงเข้ามาเกือบเกือบยี่สิบคันเข้ามาระงับเหตุค่ะ
ครับ อืม ครับที่เห็นว่าเป็นควันสีขาวๆแบบนี้
ค่ะ
คือเป็นไฟที่ไหม้พลาสติกกับกองยางนะคุณผู้ชมฮะเป็นพลาสติกเก่า
ค่ะ
โดนไฟไหม้อย่างรุนแรงเลยอยู่ภายในอาคารโกดังด้านในโรงงานครับแล้วก็มีกลุ่มควันและเปลวเพลิงจำนวนมากเนี่ยพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าประชาชนที่อยู่โดยรอบหวาดกลัวนะฮะคือกลัวด้วยว่าไฟเนี่ยมันจะลุกลามไปถึงไหนอีกอย่างหนึ่งคือกลัวเรื่องของกลิ่นเพราะว่าเห็นควันไฟไกลๆอย่างเงี้ยแต่ว่ากลิ่นเนี่ยมันคละคลุ้งไปทั่วเลยคุณผู้ชมฮะกลิ่นพลาสติกไหม้อะนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีความร้อนที่ระอุออกมาจากจุดที่เกิดเพลิงไหม้ด้วยคนที่อยู่แถวนั้นก็เลยพากันย้ายออกไปอยู่ด้านนอกก่อนเป็นการชั่วคราว
โอ้ แล้วมันเป็น กลิ่นเหม็นที่มาจากพลาสติกที่มันก็น่าจะเป็นสารเคมีด้วยนะคะไม่รู้ว่ามันอันตรายกับร่างกายของคนที่อยู่ใกล้เคียงด้วยหรือไม่นี้อาจจะต้องตรวจสอบนะคะร้อยร้อยตรีประพันธ์ถึกสกุลนายอำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะในฐานะผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็เปิดเผยว่าบริษัทที่เกิดเหตุลักษณะคือประกอบการเป็นการรับซื้อของเก่าขยะรีไซเคิลผลิตเม็ดพลาสติกค่ะแล้วเป็นพวกที่ติดไฟง่ายเชื้อเพลิงอย่างดีเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมซึ่งพอเจอไฟเข้าไปก็ติดได้นานแล้วก็ลุกไหม้อย่างรุนแรง
ครับ อืม
บริเวณพื้นที่ของบริษัทอยู่ราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ ไร่ค่ะแต่ว่าบริเวณที่เก็บกองวัสดุแล้วเกิดเพลิงไหม้ สี่ถึงห้า ไร่เท่านั้นแต่ก็ไม่น้อยนะถึงแม้ว่าพื้นที่โรงงานจะเยอะก็ตามแต่
อืม ครับ
สี่ถึงห้า ไร่เนี่ยตอนนี้ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดอะไรค่ะเกิดจากอะไรและหลังจากควบคุมเพลิงแล้วก็จะเรียกทางเจ้าของบริษัทมาสอบถามกันด้วยค่ะพร้อมกับให้ทางเจ้าหน้าที่วิทยาการกองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบสาเหตุที่เกิดขึ้นปัญหา คือความยากของการดับเพลิงตรงที่ทางเข้าออกของโรงงานนี่มันแคบ
อืม ครับ
รถน้ำขยะขนาดใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปแบบวิ่งสวนทางกันได้
อืม
โชคดีนะคะ อันนี้คือเนื่องจากโรงงานเนี่ยเขามีกำแพงกั้นสูงเอาไว้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพลิงมันไม่ลุกลามไปยังชุมชนใกล้เคียงได้ง่าย
อืม
และหลังจากนี้ก็ต้องไปตรวจสอบข้อมูลของโรงงานด้วยว่าระบบการดับเพลิงเป็นยังไง การควบคุมเพลิงของโรงงานด้วยนะคะ
ครับ
ยังไม่มีรายงานคนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
อืม ไหม้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะฮะตอนเช้าเก้าโมงเนี่ยนะก็ยังพบว่ายังมีเพลิงเนี่ยคุกรุ่นอยู่แล้วก็มีควันเนี่ยลอยพวยพุ่งขึ้นมาอยู่นะฮะชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกับโรงงานเนี่ยก็บอกว่ามีชาวบ้านที่อยู่ในย่านนี้กว่าสองร้อยหลังคาเรือนครับได้รับผลกระทบจากควันไฟลุกไหม้เพราะว่าหายใจไม่ออกนะ
ค่ะ อืม
นอนไม่หลับเลยทั้งคืนน่ะบางคนก็บอกว่านอนไม่ไหวแล้วนะอยู่ในบ้านเนี่ยออกมาด้านนอกดีกว่าเพราะว่าต้องมาติดตามเหตุการณ์อย่างใกล้ชิดชาวบ้านเล่าต่อบอกว่าโรงงานแห่งนี้มีการเก็บยางรถยนต์เก่าเป็นจำนวนมากเพื่อเตรียมนำไปรีไซเคิลทำเป็นน้ำมันครับแล้วก็มีการเตรียมก่อสร้างถังบรรจุขนาดใหญ่จำนวนหลายถังในบริเวณใกล้เคียงโรงงานที่โดนไฟไหม้ด้วยชาวบ้านก็ยิ่งหวั่นวิตกว่าจะเกิดอันตรายจากเกิด
ค่ะ
จากการระเบิดหรือว่าลุกไหม้หรือเปล่าจึงอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยเข้ามาตรวจสอบหน่อยฮะโครงสร้างอาคารเนี่ยเป็นยังไงถูกต้องตามกฎหมายไหมชาวบ้านเนี่ยเคยร้องเรียนถึงความเดือดร้อนไปก่อนหน้านี้หลายครั้งแล้วนะแต่หลายครั้งที่ว่ายังไม่มีความคืบหน้าเลยครับ
โอ้นี่ก็น่าเห็นใจชาวบ้านอุตส่าห์ร้องเรียนไปแล้วนะคะ แต่ว่ามาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นด้วย ล่าสุดคุณผู้ชมคะประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ นายสรวิทย์แซ่ลิ้มนายกเทศมนตรีตำบลบางหญ้าแพรกบอกว่า สถานการณ์ขณะนี้คุมเหตุเพลิงไหม้ได้แล้ว อย่างที่พี่พัฒน์บอกนะคะว่าตอน
ครับ
เก้าโมงมันยังคุกรุ่นอยู่นี่สิบเอ็ดโมงก่อนเข้ารายการตอนนี้ก็เริ่มคุมสถานการณ์ได้
อืม
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สำนักปลัดกองสวัสดิการพร้อมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลบางหญ้าแพรกก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบค่ะ ชาวบ้านที่อยู่ข้างเคียงว่ามีผลกระทบมากน้อยขนาดไหนสำรวจความเสียหายด้วยค่ะ หลังจากนี้กองช่างก็จะลงมาช่วยประเมินพร้อมกับจะดูแลประชาชนต่อไป เรื่องการเยียวยาอันนี้ก็สำคัญนะคะ ยังไม่มีการประสานกับทางโรงงาน แต่จะต้องเรียกเจ้าของโรงงานมาพูดคุยค่ะ
ครับ
ซึ่งทางเทศบาลอะไรที่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้เนี่ยจะดูแลอย่างเต็มที่ และที่ผ่านมาเนี่ยที่พี่พัฒน์บอกว่าร้องเรียนไปแล้วนะ
อืม
หลายต่อหลายครั้งโดยเฉพาะการปล่อยน้ำเสีย ทางเทศบาลก็รับเรื่องร้องเรียน ลงมาตรวจสอบอยู่บ่อยๆนะคะ ประสานกับทางจังหวัดกับทางในอำเภอเมืองสมุทรสาคร ซึ่งหลังจากนี้ก็ต้องมีการขอแบบแปลนทางเทศบาลด้วยนะคะ ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะ
อืม
อันนี้เบื้องต้นอาจจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจรหรือไม่นะคะ ความเสียหายก็ไม่ต่ำกว่า สิบ ล้านบาท นี่คือประเมินเบื้องต้นนะคะ
อืม ครับ